เริ่มครับ ดูนะครับวันนี้ที่บ่อระเบียงนะครับสุภาพสตรีนะครับตีเบ็ด ดูนะครับไม่มีฟู่นะครับ ดูนะครับ โทษนะครับดูนะครับ ดูกันเลยนะครับวันนี้ไม่ฟู่นะครับ นี่นะครับสุภาพสตรีนะครับขอชื่อหน่อยนะครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อหยกค่ะ
ชื่อโยกนะครับตกอันนี้วันนี้ตกที่ไหนครับ
อ๋อระเบียงเคียงน้ำโคราช
ระเบียงเคียงน้ำโคราชนะครับเป็นสุภาพสตรีนะครับวันนี้ คนนี้คนใส่เสื้อ Jigging Master นี่คงไม่ต้องถามนะครับว่าใคร จำกันได้ดีนะครับคนนี้ สไตล์เขาเลยครับ ดูนะครับ ตีแข่งกับสุภาพสตรีนะครับ ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอดูนะครับขอดูในมือครับ ฟูไหมครับ วันนี้เราใช้รอกเพนนะครับ นี่นะครับ
เปลี่ยนแนวบ้างครับ jigging ก็มั่ง
เปลี่ยนแนวนะครับ
เปลี่ยนบ้างครับ
เป็นไงครับวันนี้โดนปลามั้งยังครับ
กำลังครับ
อ๋อยังไม่โดนใช่ไหมครับวันนี้ยังไม่โดนนะครับ ที่ระเบียงเรานะครับจะมี หลากหลายนะครับเป็นการตกสปิวปลานินนะครับ วันนี้ได้ตัวไหมครับปลานิน ตัวเดียวนะครับ ดูนะครับบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ พอได้นะครับวันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับปลานินครับตัวเดียวนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับที่ระเบียงนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับจากบ่อระเบียงนะครับ อันนี้คือเจ้าถิ่นกันเลยนะน่าจะจำกันได้นะครับ บรรยากาศนะครับ